สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Minecraft WinRedStonElectricia นะครับ
ชับ
นี้อุ้ยผมจะมาสอน ทำประตูนะฮะ ประตูเป็นประตูวงจรเซเว่นนะหยิบแล้วก็ เปิดเองแต่ไม่รู้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ทำไปทำมารู้ตัวอีกทีก็เกือบ50กว่าบล็อกแล้ว
53บล็อก
ครับ เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับ
ครับผม
ไป มันเหมาะสำหรับปราสาทนะฮะ ใครที่บอกอุ้ยอยากจะไม่ให้อะไรผ่านนะยักษ์ผ่านหรือเปล่านะมันเท่ดีนะเมด มาทำกันตรงนี้ครับ ตามมาเลยครับตากล้อง
ชับ
มาเลยครับ ตรงนี้เลย วันนี้จะสอนทำแค่เบาๆกันนะครับเพราะว่าถ้าทำครึ่งแรกได้แล้ว มันจะทำครึ่งหลังได้ เป็น
เอาแค่นี้พอมั้ง
ครับ
โอเค
ที่ถามเอ้ยทำไมใช้บล็อกหิมะมันดูใสสดชื่นดีนะฮะ ใช่ไหมเนี่ย ถึงไหมไม่ถึงเกินนี่
ไม่ใช่มั้ง
เอาโอ้โหมันอยู่ข้างดินเลย เอา รีบก็ไม่ดี
เฟล
เอาเฟลใหญ่แล้วเอา
<laughs> ช่วยไหม
เอา ช่วยวางบล็อกหิมะหน่อยตากล้อง ช่างอนเล็กช่างอนดีกว่า ขึ้นเอกขึ้นเอก เอ้ยตก นี่ครับผมประมาณนี้พอนะครับ
โอเค
ก็จะมาสอนทำเบื้องต้นกันเลย วงจรก็แรกๆก็ทุบตรงนี้ก่อนนะครับ มาดิ
โอเคครับ
ถ่ายใกล้ๆอย่างแรกก็
ผมซูมได้ผมซูมได้
อย่างแรกก็ทำนี้เลยนะครับ ทุบ2บล็อกนี้ก่อน วางตรงนี้นะครับ วางช่อง2ช่องแรกปล่อยมันว่าง ปล่อยนี่มางี้เลยครับ แล้วก็วาง repeater ตรงนี้ วางบล็อกเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วก็ repeater ตรงนี้ redstone จะเห็นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต่อมาอีกบล็อก วางขึ้นอีกบล็อก แล้วก็ทุบบล็อกล่างให้มันเชื่อมให้เนี่ย repeater มันจ่ายไฟมาบล็อกนี้นะครับ แล้วก็เอา redstone ที่โดนจ่ายไฟมาเชื่อมอย่างนี้ไปเลย บางคนอาจจะบอกว่าใช้ redstone อย่างนี้ได้นะครับเนี่ย
แล้ว
นี่ก็ได้นะครับ แต่บางกรณีมันจะเรียงกันไม่สวยนะครับ มันจะไม่เป็นโดมิโนแบบไอ้เมื่อกี้ ผมจึงใช้ F ไอ้นี่นะครับ
ใช่ ครับ
ก็เริ่มทำเลยครับเรียงมาด้านซ้ายด้านขวาไม่ว่าครับ ให้มันเรียงขึ้นไปซ้ายขวาซ้ายขวา ปุ๊บมางี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ต่อมายาวๆเลย เพื่อความไวผมจะต่อบล็อกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็วาง repeater repeater แล้วก็ repeater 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 และ repeater วางให้หมด ครับ แล้วก็วาง redstone ต่ออีกข้างนึงซ้ายขวาซ้ายขวาวนไป ต่อตัด
ไอแบบ
ขาด
ถ้าแบบไฟช็อตอย่างของอย่างนี้ก็คือ plugin นะ
plugin นะครับไม่ต้องตกใจเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูครับ
มัน
นี่ครับโดนแล้วอุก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 นะฮะกระจัดกิจกรรมทีโคตรเมดเลยเนี่ย เกมโหมดเกมโหมดเอา เวลาจัดกิจกรรมก็จะใช้เจ้านี่นะฮะวิ่งเลยให้ร้อนแรง
ใช่แบบไม่ต้องติดไฟอ่ะ
ต่อเรื่อยๆเลยครับ
ทำกี่ชั้นกี่ชั้นก็ได้
จะทำกี่ชั้นก็ได้นะครับแต่วันนี้ขมเลยนะครับอันนี้5อันนู้น50บล็อกนะครับ
53
เนี่ย2 53อันนี้แค่เบเบเดี๋ยววัดก่อน ปึ๊บไว้ดิบ วันนี้ก็แค่20นะครับมันจะสะดวกต่อการสอนและเวลาด้วย
ใช่ครับ
จะเชื่อมอย่างนี้นะครับ วาง บางคนจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่าวงจรส่วนใหญ่ของเขามันจะยุ่งยากและก็พันกันมากเลย แนะนำอย่างนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ความกว้างและความ limit ก็เนี่ย แค่วงจรกว้างแค่3แล้วก็ออกแผ่ออกมาอีก2
สามารถนำเอาไปตกแต่งได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับไม่ว่ากัน อายุไปพัฒนามากขึ้นก็ได้ครับ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าพัฒนามาจาก จอลิฟต์แล้วก็วงจร ประตูเซเว่นปกติธรรมดา ถึงได้เจ้านี่ออกมาเป็น basic ที่จริงจะทำได้มากกว่านี้ให้กว้างความกว้างของประตูให้กว้างสัก4บล็อกยังได้นะครับ แต่วันนี้เวลามันไม่อำนวย
มันดึกแล้ว
ได้ มาทำอีกข้างเลยถ่ายมายังนะอ้าวอยู่ไหนเนี่ย เอ้า ตกใจเลยอยู่ข้างหลัง
<laughs>
เนี่ยเหมือนเดิมครับทุบ2บล็อกวาง บล็อก3บล็อก repeater repeater
ก็ แล้วก็สลับไปเรื่อย
ๆครับ ถ้าอยากให้มันสวยก็ถ้าจะทำอะไรก็ให้มันเหมือนกันทุกอย่างเลยสองฝั่งให้มันเหมือนกัน
เพราะแบบนี้มันกินพื้นที่น้อยกว่านะครับ
ถ้าทำแบบมั่วๆวูดวูดขึ้นไปขึ้นมาเงี้ยมันจะ
วงจรค้าง
ตอนวงจร ค้างแล้วก็ซ่อนวงจรได้ไม่ทั่วถึง ลืมบอกนะครับนี่นะครับ
คุณครับเฟลปะมันผิดทางนะ มันไม่ตรง
ไหนอ่ะ
คุณต้องเอาตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่า เฟล
คุณก็มั่วนะครับเพราะฝั่งนู้นมันเริ่มฝั่งนู้นก่อน
เอาเหรอ
กล้องอะเฟล
อ๋อครับ
ดูดิ <laughs> มันต่ำกว่า เล่นเราเอาความมั่นใจหายไปครึ่ง
ก็ขอรู้ว่าของตรงนั้นคือบล็อกด้านล่างไง มันหายไปไหน
เราวางแล้วก็ไอ้เดี๋ยววางบล็อกเลยตามมานะครับตามมาเรื่อยๆ
กำ เอา
โอ้เอา
ผัดกันตีผัดกันวางอ่ะเอาไป
ผัดกันเฟลผัดเอา เพื่อ อะไร
โอเคผมเป็นคนดูดีกว่า
ทำเลยครับก่อนที่จะหมดเวลาซะก่อนนาฬิกาไปแล้ว
ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดเลยกด
ทำไวเพราะตอนนี้แข่งกับเวลาด้วย โอกาสหน้าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะมาสอนวงจรกับดักนะครับ วิธีเดียวประมาณนี้แหละครับแต่มันเป็นกับดัก
หรือมาคุย CS3 ต่างๆได้
ด้านล่างนะครับด้าน
ครับ แล้วก็ทำจากเซิร์ฟอะไรนะ
จะมาเล่นก็
ตอนนี้เรากำลังอยู่เซิร์ฟอะไรอะพี่
เซิร์ฟ Minecraft Survival นะครับ
ครับ Minecraft Survival ใช่ปะ
เสียงให้ถูก เอสแล้วนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างที่เรามาด้านแรกเลยคือข้างนี้ ข้างไหนก็ได้ขอให้ท่าน ลงมาอีกบล็อกหนึ่งเนี่ย ต้นพอดอยู่ตรงนี้เราทุบลึกไปนะให้เท่ากัน แล้วก็
ถ้าไม่งั้น จะใช้ไม่ได้
ตอนมันจะชนกันครับ ออกมาหนึ่งบล็อกนะครับเนี่ย ก่อนตะกล้องเนี่ย ห้ามให้มันอย่างนี้นะครับห้ามอย่างนี้นะครับ ห้ามมางี้แล้ววางอย่างนี้เลย
มันไม่เชื่อมต่อกัน
ต้องเนี่ยลากปุ๊บวางงี้แล้วก็ตามมา
แล้วถ้าเราจะให้มันมาเหยียบตรงนี้ก็ตีตรงนี้ แล้วก็ วางอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย
วาง วางเลย
แล้วก็เหยียบ
หรือบางคนชอบเนียนๆก็ซ่อนใช้พื้นซ่อนได้นะเดี๋ยวจะ โอเคนะฮะวันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำที่ข้างก่อนที่ข้างหนึ่ง ข้างแล้วครับนี่ เสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่ซ่อนวงจร
ถ้าจะทำแบบทางลัดก็อย่างนี้ได้นะพี่วิน
เอ้ย เออใช่
แต่ว่ามันจะไม่กิน แต่ว่าแบบไปขุดหา redstone นู่นนี่เยอะแยะเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ เออมันก็จริงนะ ดังนี้ ก็เสร็จกันแล้วนะครับวงจรประตูยักษ์ผ่านนะฮะ มาดูกันเลย
มันไม่มียักษ์อะ <laughs> มันของมันมีแต่คนสองบล็อก
เดี๋ยว มันมีแน่อ้นถอยก่อน นี่ครับยักษ์มาแล้วครับโอ้ยโดนประตูหนีบครับ
ยักษ์มันตัว เล็กไปปะ
ผ่านสิครับผ่านสิครับ ผ่านอ้าวตีไม่โดนนี่ ผ่านไปเลยครับยักษ์แน่คราวนี้
ไม่ผ่านอะผ่าน ผ่านผ่านผ่านไปผ่านไปผ่านผ่าน อ้าวตายเลย
คิวออุ้ยใจโอ้ย ขวาน โอเคนะครับวันนี้ก็
เซิร์ฟนี้หาของง่ายๆนะฆ่าผีมันก็ได้พวก เพชรพวกนี้และที่ขุดประมาณพวกนี้นะครับ
ไม่ต้องซ่อนมันก็หรอกเดี๋ยวให้เขาซ่อนเองดีกว่าเพราะเวลาก็ไม่ค่อยอำนวยโอเคนะครับ ผมวินนะครับเป็น มือ redstone ก็พอได้อยู่ ตัก คนถ่ายก็คืออ้นนะครับเขาก็มีเซิร์ฟของเขาอยู่ครับ ก็มีไว้วันหลังเดี๋ยวจะมาโอกาสเดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับของเขาก็น่าจะมีนะครับตากล้องเขาก็เก่งอยู่ โอเคครับสวัสดีครับ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
อ๋อ ก็จะมีนะก็จะบอกมีคลิปต่อไปจะมีสอน พวกวงจรกับดักนะครับใครต้องการวงกับดักแนวไหนก็ลองบอกมาข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ฝากไลค์แล้วก็ฝาก กดสมัครข้อมูลด้วยนะครับ
แล้วก็ จะให้คนมาเล่นเซิร์ฟหรือเปล่าประมาณนี้
ก็อันนี้ไม่บังคับนะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง
ครับ
ครับ เซิร์ฟพวกกิจกรรมมีดีนะครับก็ถ้าอยากสนใจก็ลองเข้ามาแวะดูก่อนก็ได้
แวะดูครับแต่ละกิจกรรมมีแต่กิจกรรมวงจรทั้งนั้นเลยนี่ครับ
ใช่ครับเพราะว่า เซิร์ฟเราก็วงจรเกือบเยอะอยู่เพราะก็มันไม่ lag เลยนะเซิร์ฟเพราะว่าโคโลเขาดีอยู่
ตั้งแต่โคโลดับไปหลายวันก็ได้คืนแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคจากนั้นก็บ๊ายบาย
ครับบายเจอกันครับ